ไข่คือมันไม่ได้อ่าอ่าใช่
ไก่กินข้าวโพดอะพี่ พอเราต่อมาเนี่ยเราจะเห็นแล้วมันสีเหลือง
บางทีต้องสุก อืม
แล้วก็ไข่ขาวมันจะแบบข้นกว่าปกติถ้าไข่ฟาร์มมันจะ มันจะมันจะใสๆอ่ามันจะใสๆแล้วมันจะ
มันจะเป็นวุ้นวุ้น
มัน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 จะไม่เหนียวอ่ะพี่มันจะไม่เหนียวมันเป็นคล้ายๆน้ำเลยพอต่อมาแบบมันคล้ายๆน้ำเลยพี่ อันนี้พอออกมานี่โหข้นเลย เวลาทำไข่เจียวมีความรู้สึกได้เลยพี่ว่าเวลาเราคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลย อ่า
อืม มันจะเหนืดเหนืดหน่อยอะ
มันจะเนืดเนืดมันจะเนืดเนืด ตรงหัวมุมอะครับตรงนั้นน่ะน่าน่าโอเคอยู่
อืมเดี๋ยวก็ไปดูตลาดวันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยเดินนานแล้ว ของที่มันเยอะเมื่อก่อนนะชอบไปเดิน
อ๋อ เพราะตรงนั้นมันจอดรถง่ายพี่พอจอดรถปุ๊บ
ใช่จอดแล้วก็ ซื้อ
ซื้อแล้วก็อ่าแล้วก็ไปได้เลยตรงนั้นแป๊บเดียว
แวะซื้อแล้วก็ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยาวมากเลยเนาะตลาดตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แต่จอดกับพริบไฟแป๊บเดียวพี่
หัวมุมอนุบาลใช่ไหม
อยู่ที่รั้วตรงนั้นเลยอยู่ที่รั้วตรงนั้นเลยเขาจะกางเต็นท์อยู่
อืม ใช่ใช่ เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่พอวันที่แบบ แบบที่ไม่ตีแบดอะเลยออกกำลังกายเบาๆก็พี่อีเขาก็ไม่ค่อยกินข้าวเย็นแต่เขาจะไข่ต้มสองฟองอะไรแบบเนี้ย
ครับมันจะ อ๋อถ้าไข่ต้มผมว่าผมว่าถ้าชอบกินไข่ต้มนะผมว่าตรงนั้นแหละเหมาะเลย
หรือว่า ใช่
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่
คือคือถ้าเจียวหรือว่าอะไรมันก็น้ำมันเยอะอีกไง
ใช่
อ่า
แล้วตอนนี้ผมเปิดดูของอาหารของแอดคาราบาวอะพี่ ไข่ต้มอะโวคาโดกล้วยน้ำว้าแอปเปิ้ล
ผักผักลวกผักแล้วก็ผลไม้
อ่า
อืม
แล้วก็หยอดแม็กกี้นิดนึงกินกันแบบนี้
ใช่ใช่ไหมหยอดหยอดเมื่อกี้แล้วก็พี่พี่ซื้อไอ้นั่นนะที่ต้มไข่อะ
อ่าที่ต้มไข่ใน TikTok ในอะไรมีมีอยู่ที่บ้าน
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละมันในลาซาด้าอะไรเงี้ยเออ
ใช่แป๊บเดียวมันเป็นไข่ต้มก็ได้ไข่ตุ๋นก็ได้ไข่อะไรก็ได้
ใช่ ใช่มันเป็นมันแล้วแต่เราเลือกถ้าแบบชอบสุกใช่ที่หมด
ใช่มันอยู่ที่เราโหมด ใช่อยู่ที่
แต่พี่นะชอบชอบกินไข่แดงสุก
นี่ไม่ได้กินข้าวมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
กินเหรอทำไมรสเหรอ
ใช่ กินกินก๋วยเตี๋ยวแทน
โอ้ก๋วยเตี๋ยวหนักกว่าข้าวอีก
จริงเหรอ หนักกว่าข้าว
ไม่ก็ก็ทำอย่างที่น้องบอก
ไม่ถ้าอย่างถ้าอย่างพี่อีทนะพี่อีทนั้นถ้าเขากินก๋วยเตี๋ยวเขามีความรู้สึกว่าไม่อยู่ท้องเหมือนข้าว เขาจะบอกเขาบอกพี่ว่าวันนี้ไม่ได้กินข้าวทีพี่ว่าเอาก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาว่าก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนข้าว
ไม่แต่ผมก็มีความรู้สึกนั้นนะ
จริงเหรอแต่พี่แทนกันได้หมดเลย
ผมมีความรู้สึกแบบนั้นว่ายังไงข้าวอยู่ตัวกว่า
ไม่แต่กินไข่อะที่บอก
แต่ว่าอยู่ไข่อะ
กินไข่
โปรตีนเพราะว่าอาอาอาเนี่ยเอ้ยอาอาเขยพี่อีทนะเขาเป็น อัมพฤกษ์อ่ะ
ครับ
อืมแล้วก็เพิ่งเพิ่งฟื้น
แล้วเขากินไข่แดงไหมพี่กินไข่แดงไหมหรือกินทั้งหมดเลย
หมอบอกว่าสองถ้าสองฟองอะกินไข่แดงได้
อ่า
แต่ว่าถ้ามากถ้ามากกว่านั้นอย่างพี่เจียวกินแปดฟองอ่ะก็ต้องไข่แดงถ้าสองฟองใช่ก็ตัวไขมัน
อ๋อต้องลด
เดี๋ยวนี้ก็เลยแบบ แบบอะไรนะเลี่ยงน้ำมันไง
ผมยังอยากกินเลย ผมว่ามันน่าอร่อยนะผมก็จะลองทำกินดูลองดูดูเออแอดคาราบาวเขากินแบบนี้
ต้องกินแบบนั้นแหละแต่แต่ว่าถ้าวันที่ออกกำลังกายบางทีเราจะเราจะไม่ไหวนะ
ไม่ไม่ครับคือเขาเขาจะผมว่าเขาน่าจะกินเฉพาะช่วงเช้านะ อ่ากาแฟดำอะไรแบบนี้ อ่า
เขาต้องเพิ่มโปรตีนไงเขาเพิ่มโปรตีน
ใช่แล้วก็บางทีเขาก็ราดราดน้ำผึ้งนิดหน่อย
อืม เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้ไอ้ที่ต้มไข่อ่ะมันก็มันก็จะมีแบบเส้นเล็กๆข้างบนอีกอันนึงใช่ไหมแล้วก็ใช่แล้วก็เอาไว้ผักอะไรก็ได้เหมือนอะไรนะบรอกโคลี่อะไรเงี้ยนะแครอทบรอกโคลี่
ไว้นึ่งไว้นึ่ง อ่า แต่ถ้าเกิดชอบพวกผักอันนี้ครับภูมิปลูกอยู่นะปลูกปลูกผักอินทรีย์อยู่อะครับไม่รู้พี่พี่เหรียญรู้หรือยัง
อืม ยัง
อ่าภูมิปลูกเอง ครับ
อ๋อ
สั่งได้ครับพวกผักสลัดอะไรพวกเนี้ยอ่าวันก่อนภูมิเอาให้ลองกินผมว่าโอเคอยู่
ยัง ผักกาดแก้วอะไรเงี้ยนะไอ้พวกอะไรนะกรีนอะไรกรีนอะไรอะเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่ากินโอ๊กอะไรประมาณนั้นอ่ะใช่
กินโอ๊กกินโอ๊ก โอ้สุดยอดเลย
มันเป็นผักสลัดซึ่งบางทีมันมันมันทำอย่างอื่นมันลำบากนิดนึง
ไม่ แต่ผักสลัดนั้นได้หมดเพราะว่าเวลาพี่เอามา พี่หมายถึงว่าเรากินอะไรที่มันดิบๆมันก็ต้องมาเนาะเอามาเนาะได้เลย
อ่าเอาไปหนอเอาไปหนออ่าใช่
ก็ถือซะว่าเรากินหญ้ากินผักกินหญ้า
ครับ อ่าของภูมิครับลองดูวันก่อนภูมิเอาให้กินกรอบอร่อยดีแล้วก็เขาปลูกปลูกแบบ
อืม แต่กินโอ๊กมันจะกรอบ
ใช่เขาปลูกปลูกแบบเหมือนกับภูมิเขาปลูกแบบไอ้นี้เองไม่ไม่ไม่ได้ใช้สารเคมี ใช่ เห็นว่าลงเพิ่มไม่รู้ลงอะไรมาให้บ้าง
อืมไอ้ยโอ้ยไวมากเลยนะ
นิดเดียว
วิ่งทันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผักในตลาดผมว่าอันตรายนะพี่ผักมาจากจีนเยอะเลยนะ
อันตรายอันตรายใช่ใช่
ผมลองมานั่งคิดแล้วเออไปหาอะไรกินที่มันแบบถูกๆดีกว่า เหมือนบัวบกกำสิบบาทไม่ไม่ไม่ฉีดยาแน่นอน
แบบชาวบ้านนะนะที่เขาปลูกนิดหน่อยอ่ะมันไม่สวยอ่ะมันไม่สวยจริงอ่ะ
ตำลึง โอ้ วันอาทิตย์หน้าเดินนะพี่วันอาทิตย์แบบเหมือนกับ
ใช้ชาวบ้านนะมีมีแบบชาวบ้าน
ตรงตรงโซนไอ้ตรงนั้นอ่ะตรงแถว แถวหน้า
ฟุตบาทไหม
เออแถวฟุตบาทพี่
แต่ฟุตบาทที่ชาวบ้านเอามาขายเนาะ
ใช่ ผมจะไปหาบางทีบัวบกแบบเนี้ยสิบบาทกำมันสิบบาทมะเขือมะเขือเปอที่แบบ
อืม ที่มันลูกมันก็ไม่ใช่สวยอะนะ
ไม่สวยแล้วก็แบบคนแก่ๆเอามาปลูกเอามาขายแบบเนี้ยครับ
ใช่ อยากจะมาขาย
อ่าแล้วก็ตำลึงอะไรที่มันไม่ฉีดยาแน่นอนอ่ะที่มันฉีดยาแล้วมันก็ไม่คุ้มอ่ะพี่
อืม
ผักบุ้งอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าตำลึงอะบางทีมันไม่น่าจะฉีดนะพี่ว่าเพราะว่าตำลึงอะเวลาหน้าฝนอะไรมันขึ้น
โอ้เยอะเลยพี่
มันขึ้นเองอะเนาะมันไต่เสาไต่นี่
ใช่ ใช่แล้วผมว่าเราผักเหล่านี้น่ากิน
น่ากิน
น่ากินอ่ะมาทำแกงจืดให้ลูกเลยทำแกงจืดให้ลูก
เวลาผักกาดขาวอะไรก็ดูที่มันแบบมีหนอนหน่อยนะ
แต่ผักกาดขาวนี่มีหนอนนี่ก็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 
ก็ยังดีใช่ไหม
ก็ยังดีนะพี่ แต่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยเพื่อนผมปลูกอยู่พริกพริกนี่เยอะมาก พริกที่เรากินเนี่ย
ยาก
อ่ามันจะเป็นปุ๋ยดีกว่าพี่มันจะเป็นปุ๋ยที่เหมือนกับอ่าไม่ให้รากเน่าไม่ให้ใบเน่าไม่ให้ไม่อะไรพวกเนี้ยมันจะอัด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 
อืม อ๋อมันไปตั้งแต่ตอน
มัน
ตอนวิธีการปลูกแต่จริงๆแล้วพี่ว่าพริกอะมันเผ็ดแมงไม่น่าจะอยากกิน
ถูกต้อง ไม่ไม่ใช่พี่ มันจะขึ้นเป็นเชื้อรา
อ๋อ
อ่าเหมือนเพื่อนผมปลูกอยู่เขาบอกโอ้ถ้าถ้าเกิดไม่มีพริกที่แบบปลูกปลูกแล้วก็จนเก็บแล้วไม่ได้ใช้ยาไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยพี่เพราะฉะนั้นคือ ผมผมก็เลยถามว่าเอาแล้วถ้าคุณไม่ใช้ยา ไม่ใช้ยาก็ไม่ออกอีกนะพี่
อืมอืม
โอ้เพราะฉะนั้นคือ คุณล้างแค่ไหนยังไงก็ไม่ออก
อืม
ถูกไหมพี่เพราะพอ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 มันอยู่ในเนื้อในหนังมันแล้วอะล้างยังไงก็ไม่ออกผมเลยก็บอกโอ้โหแม่ง
ใช่ใช่ใช่ เราเลยแบบยากเลยไม่จะกินอะไรเนี่ย
ฝนตกเยอะไป ใบก็หงิก
อืมไปเนี่ย
ก็ต้องใช้ยาอีก
อืม
โอ้ผมว่าโอ้โห แต่ถ้าเหมือนไอเนี้ยแตงโมเวลาเขาปลูกอะไอ้นั่นอะคือฉีด
อ๋อฉีดไอไออ่า
ใช่ ไอ้นั่นฉีด อ่าเพราะผมเห็นมากับตาเพราะว่าเมื่อก่อนเขามาเช่าที่
ฮะ ต้องดิว
ไอไออะไรแล้วเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
เขาเรียกอะไรแล้วอ่ะเขาฉีดเพื่อความหวานหลงๆอะไรหยอดอ่ะเขาหยอดอ่ะ
อ่าน้องใหม่มาแล้ว ดินใช่ไหม อ๋อ น้องหรือเปล่าที่ทักน้าไปเมื่อวานใช่ไหม ไม่ใช่อ๋อคนละคนอย่างนั้นมีมีอยู่คนหนึ่งทักมาไม่รู้ใคร
ทักมาว่าจะมาจะมาเล่นเหรอ
เป็นไหน
ไม่มืดแล้ว เราไม่ได้ให้ครูมาแต่นั่งคุยเรื่อง เรื่องอะไรนะภาวะสุขภาพอะไร
โอ้ เซตหลังนี่พี่เสียเป็นโจ๊กเลยเละเป็นโจ๊กเลย
ไม่เป็นไร
นะ
เดี๋ยวได้ดู เดี๋ยวได้
อ่ะเดี๋ยวเราเราเล่นกัน
เรียนแบบพี่
ถ้าถ้าเจอทางนี้ไหนไหนไหนเราได้
มี power เรื่อย
อ่า
ไง เออ เล่นได้อย่างนี้กับพี่ ๆอ่ะมันเลยมันเลย